สวัสดีค่ะ พบกับลูกปลานะคะ วันนี้นะคะปาจะพามาชมคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Hi-lander 2 ประตูยกสูงเกรด LDA นะคะ แต่งหล่อแบบนี้เลย สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED projector นะคะ มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกแบบ LED เหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนฝากระโปรงเป็นแบบคาร์บอนมอนซ่าลาย F1 นะคะ เป็นลายยอดฮิตของเราเลย ล้อแม็ก TE37 ก้านโค้งสีเทากัน มาพร้อมกับกระจกด้านข้าง ปรับไฟฟ้าสี two-tone ที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ไฟท้ายแบบ LED กันชนท้ายพร้อมกล้องมองหลังค่ะ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะคะสำหรับภายในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะแคบเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะ หน้าจอขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth และ Android Auto ได้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับลดระดับเสียง และสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถดูไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถได้นะ และครั้งหน้าจะเป็นรุ่นไหนรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย